หนุ่ม กรรชัย โหมงานหนักจนน็อค แอดมิทด่วน บอกขอบคุณทุกความห่วงใย เรียกได้ว่าเป็นพิธีกรคิวฮอตคิวแน่นสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับหนุ่ม กรรชัย กำเนิดพลอย แต่ล่าสุดหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาเผยกลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ว่าวานนี้ หลังจากที่เจ้าตัวได้ทำรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ และรายการโหนกระแสเสร็จ ก็จะเดินทางไปถ่ายทำรายการตีท้ายครัวต่อ แต่จู่ๆเกิดอาการน็อกมีมึนๆงงๆไม่มีแรง จนต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล และแพทย์สั่งได้แอดมิท1คืน โดยหนุ่ม กรรชัย ก็ได้เผยสาเหตุการป่วยครั้งนี้ เพราะพักผ่อนน้อยใช้พลังงานในการทำงานเยอะ ทำงานหนักจนเกิดความเครียด แต่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกความห่วงใยที่มีมาให้